สวัสดีค่ะ อ้อยใจคนไกลบ้านมาอีกแล้วจ้า ก็วันนี้จะมาชวนหุงข้าวเหนียวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าค่ะ ค่ะ ง่ายค่ะ ก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องข้าวเหนียวอีกแล้วค่ะ ก็รสชาติก็จะอร่อยเหมือนที่เราใช้หวดนึ่งเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าทำยังไง ค่ะ ก็สูตรนี้ก็เหมาะสำหรับคนไกลบ้านทุกคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ก็ชอบก็ติดตามได้เลยค่ะ ค่ะ ก็มาเริ่มหุงข้าวเหนียวกันเลยค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ ใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ ไม่ต้องแช่นะคะ ก็หุงปกติเลยค่ะ หุงเหมือนข้าวสารเรานี่แหละค่ะ ค่ะ อ้อยหุงสองถ้วยค่ะวันนี้ ก็กะว่าจะทำหมูทอดแล้วก็กินกับข้าวเหนียวค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ล้างทำความสะอาดปกติค่ะ ก็ซาวสักสองน้ำค่ะ ค่ะ ก็หลังจากนั้นเราก็นี่ค่ะ ใช้ถ้วยตวงข้าวนั่นแหละค่ะ ตวงน้ำค่ะ ก็หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ ก็คือว่าข้าวหนึ่งถ้วยก็ต่อน้ำหนึ่งถ้วยค่ะ นี่ค่ะ อ้อยก็ตวงไปสองถ้วยค่ะ เต็มๆ ค่ะ ก็หลังจากนั้นก็กดหุงปกติเลยค่ะ เหมือนที่เราหุงข้าวเจ้าค่ะ ค่ะ ก็ข้าวเราก็เด้งแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ ก็สุกแล้วค่ะ ค่ะ ก็พอสุกแล้วนะคะ พอเด้งขึ้นปุ๊บเราก็ค่ะ เปิดฝาแล้วก็คนค่ะ ค่ะ ก็คน อ่า เอาข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ แล้วก็ปิดฝา อ่า แล้วก็ปิดฝาไม่ต้องทำอะไรนะคะ ปิดฝาให้เขาระอุไปสิบห้านาทีค่ะ นี่ค่ะ ก็คือจะเหมือนข้าวเหนียวที่เราหุงปกติอะค่ะ ค่ะ ต่อไปนี้คนไกลบ้านก็ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องกังวลเรื่องข้าวเหนียวแล้วค่ะ ค่ะ ก็หุงในหม้อหุงข้าวได้เลย ค่ะ รสชาติก็นุ่มดีค่ะ ค่ะก็เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองทำดูค่ะ ก็คือมันสะดวกแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องข้าวเหนียวแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวค่ะ ข้าวเย็นค่ะนี่ค่ะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหม้อไฟฟ้า หมูทอดค่ะ แล้วก็กากหมูค่ะ แล้วก็น้ำพริก <laughs> แจ่ว แจ่วคนไกลบ้านแบบมั่วๆค่ะ นี่เลยค่ะ กากหมูค่ะ อืม หมูทอดค่ะ อืม อร่อย อืม ข้าวเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ ค่ะ ก็ <laughs> ประมาณนี้แหละค่ะ คนไกลบ้าน ก็ขอตัวไปกินก่อนเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ